สวัสดีครับ ข้าวเย็นวันนี้พามากิน ข้าวมันไก่นะครับ เดี๋ยวดูกัน วันนี้กับตุ๊กซ่านะครับผม
สวัสดีค่ะ
พากันมากินข้าวมันไก่ตุ๊กซ่าสั่งเกี๊ยวน้ำมาด้วย
กินส่งท้ายนะเติบทุกจะลดความอ้วนแล้วนะ เมื่อไหร่เติบจะลดความอ้วนคะ
อันนี้เป็น ข้าวหมกไก่
ไร้เสียงตอบจากเติบ
นี่นะครับ ร้านอยู่หน้าเซเว่นตลาดราชวัฒน์นะครับผม
ไม่มี
นี่เลย ทีเด็ดร้านนี้ก็คือ น้ำซุปนะครับน้ำซุปจะอร่อยมากเลย นี่นะครับผม ใครชอบกระดูกก็สั่งเป็นซุปกระดูกได้นะครับ ดูน้ำจิ้มครับน่ากินมากเลย
นี่คือเกี๊ยวน้ำนะคะ ที่ตลาดราชวัฒน์นะคะ ข้าวหมกไก่ สอดส่องเขากินข้าวมันไก่นะคะ
สวัสดีครับผม
อยากกินมาหลายวันแล้วนะคะ บอกให้ดิฉันพามากิน ร้านนี่นะคะบะหมี่เกี๊ยวหมูย่างสูตรโบราณแล้วก็ ร้าน ข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่ก็มีนะคะ ตรงข้ามเซเว่นที่ตลาดราชวัฒน์ค่ะ เป็นไงบ้างคะเติบ
แซ่บครับ อร่อยมาก
อร่อยมาก มันมีความอร่อยยังไงจ๊ะ มีไก่ มี ได้ตับมาด้วย
มาตับมาด้วย
น้ำจิ้มเด็ดไหม
แซ่บน้องซุปเนี่ย
ซุป ตอนแรกว่าจะไม่กินนะทุกคนว่าจะลดหุ่นแล้วแหละ เพราะว่าน้ำหนักขึ้นมา5 โล คุณแม่ น้ำตาจะไหล ตอนเนี้ย
น้ำซุปนัวดีมากครับ
แขนติดถอดเสื้อไม่ได้ แต่ว่าอย่าคิดมากเลยกิน ไว้ก่อน โอเค นะ
นั่งไหม เห็นไหม
ลงมาอีกหน่อย ดูสั่งสิ <laughs> อันนี้ก็ คูณ <laughs> เพื่ออะไรคืออะไรฉันก็ไม่เข้าใจตัวฉันเอง เติมกินช่วยหน่อยนะ เกี๊ยวหมู โอเคอยู่
อันนี้เป็นเกี๊ยวน้ำ เด็ดเหมือนกัน
มี3อย่าง มีเกี๊ยวมีลูกชิ้นมีหมูแดง
สั่งไก่กรอบมาเพิ่มครับ แซ่บ
ข้าวหมกนะคะข้าวหมก
ไก่กรอบ
แต่ไม่ตั้งตรงข้ามนี่เหรอ อืม
โควิดก็ยังไม่เข้าที่มากก็เลย มีแค่เมนูไก่ทุกทีจะมีหมูกรอบหมูแดงด้วย นี่ก็ลุ้นอยู่เหมือนกันอย่าให้ล็อกดาวน์ในรอบสอง ลำบากมาก ตับเน้นๆเลย
อร่อยนะ อร่อย หมูชิ้นใหญ่ กินแต่ละอย่างเนี่ย <laughs> จะลดความอ้วน <laughs>
เรียบร้อยแล้วครับ อิ่มอร่อยกับมื้อเย็น วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
พี่เก็บตังค์ด้วยนะคะ